อ๋อ FC มานะครับผม
ได้บ่ตุ้ย นี่เลยบ่นี่เอา
ร้อนครับ
อืม
กี่ขวบแล้วพี่
สามเดือน
อ๋อ
สามเดือน
เพิ่งคลอดเลยนะ โอ้
เขาร้อนเขาร้อนเขาร้อน จะมานั่งกากแก้ว
ใกล้แล้วแล้วครับใกล้แล้วแล้ว
เขาไล่น้ำยาอยู่มั้ง
FC มาจากวานอนแล้ว
เขาไล่ยา
เฮ้ยใครมาเนี่ยแอดมินเห็นเพื่อนไหมนนท์เห็นน้องไหม
มาดูน้อง
อ๋อ
กลับมาดูน้องอ่า
ลูกโกพาไปดู
ชื่ออะไรครับพี่
เอวา
อีวา
เอวา
เอวา น้องเอวา
น้องเอวา เอวามาเที่ยวอยู่วานอนนี่
โอ้จำมั่มเลยนะ น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าจุดหก
อืม
ห้ากิโลกว่า เอ้ยเอ้ยผมอยากอยู่ผมอยากอยู่
น้องเอวานะครับ อันนี้น้องอะไรเนี่ย
อืม
น้องแอดมินไม่ต้องเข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 ิน
เลื่อนลองเลื่อน
เออฟารามินมิน
อยู่นี่ได้ไหมลุงโกไปแล้วนะ ลุงโกไปทำงานก่อนนะอยู่กับอยู่กับอยู่กับลุงเอ็มนี่นะ
มาตรงขังพอดีครับ
โอเคไหมคะ
เดี๋ยวเขายังติดตั้งแอร์ไม่เสร็จ
ใช่ครับใช่กำลังจะเสร็จค่ะลูกกำลังจะเสร็จ ไม่หัก
มา
ไม่หักค่ะเขากำลังทำ
นี่ไงที่บ่พี่บ่ แม่นบ่ ที่บ่มาพี่บ่
ช่าง
ความมันนี่นี่ ช่องแรกประมาณไอ้โตโตหัวนี่ประมาณนี้
บรรยากาศช่วง สายๆนะครับสายๆอากาศก็เริ่มแดดเริ่มออกละ ที่บางปูนะครับ
เขาจอดตรงนี้เลย เนาะ ไปหลายคนยังไม่ ปรับตามบ่ได้
นะครับช่างก็ติดตั้งแล้วนะครับ หลังจากถอดไปล้างแล้วก็ย้ายมุมนะครับย้ายมุม มาอยู่ มุมด้านหน้านะครับแต่เดิมนะจะอยู่ด้านหลัง นี่ครับข้างกรอบรูปพระนี่นะครับ ก็ล่าสุดก็ย้ายมาตรงนี้นะครับจะได้เย็นนะครับเวลา เอฟ ซี หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางมาที่ลานปู่แล้วก็มาซื้อ กาแฟนะ ก็จะนั่งอยู่โซนหน้านะครับแอร์ก็จะลงตรงนั้นตรงที่ไปหา ทีวีนะครับจะเย็นนะครับเย็น ก็ด้วยอากาศร้อนนะครับด้วยอากาศร้อนก็ต้อง อัปเดตปรับปรุงนะครับ เพื่อเป็นแผนในอนาคตนะครับที่จะ ขยายร้านนะครับขยับขยายร้านต่อไป ก็รอดูนะครับ เอฟ ซี วันนี้มาเยอะนะครับ เอฟ ซี มาเยอะเลยแต่เช้าหลายชุดนะครับหลายคณะนะ ก็เป็นวันหยุดยาวนะวันหยุดยาว วันนี้ก็เป็นวันฉัตรมงคลนะครับวันฉัตรมงคล หยุดสามวันนะครับทีนี้ เอฟ ซี ก็มาเยอะนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเราดูช่างทำงานนะ ก็ต่อไฟอีกไม่กี่เส้นนะก็จะได้เทสทดลองละ อันนี้คือส่วนประกอบนะครับเป็นเป็นโครงเป็นโครงเป็นครอบ ครอบแอร์นะครับ สร้างไว้แล้วใส่ครับเนี่ย
อยู่วานอนครับ
วานอนนะครับ ช่างมาจากวานอนนะครับใกล้ๆนี่เองพื้นที่ ตำบลอำเภอนะครับพื้นที่อำเภอวานอน จำปาดงก็ขึ้นกับวานอนนะครับจำปาดง ติดกับอำเภอบ้านม่วงนะครับ รอยต่อ อืมเรามีกระเป๋าสวยๆนะครับมีเสื้อมีกระเป๋านะครับ สินค้า ที พี Coffee เซรั่มครีมนะฮะขอฝาก เอฟ ซี นะครับอุดหนุน สินค้าของบริษัทมนโอมนะครับมนโอม ทุกตัวทุกผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงช่างพาสวนผักนะครับ แดดเริ่มมานะครับอ๋อเมื่อคืนก็ฝนตกบรรยากาศดีนะเมื่อคืนนี้มาถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มเป๊ะเลยนะครับมาถึง ออกจากค่ายค่ำหน่อยนะเมื่อคืนงานเยอะ เคลียร์งานเพิ่งจบนะครับช่วง หกโมงกว่านะครับ พอเดินทางออกมาถึงก็แวะทานข้าวนะที่สว่างฝนตกหนักนะครับก็เลยแวะทานข้าวที่อำเภอสว่าง สักพักนะประมาณครึ่งชั่วโมงก็เดินทางต่อ มาถึงนาก็อู้อากาศเย็นมากเมื่อคืนเนี่ย ลมโชยๆนะฮะ เย็นสบาย เลยสั่ง
โอ้
<laughs> เอาเนาะ
ใครอยู่ เมื่อนั้นไปขึ้น หลังคาอนามัยนะซ้อมันที่ห้อน ไปต่อโซลาร์เซลล์
อืม ปีนี้ คักเนาะไอ้
ยี่ลึกห้อน
ปีนี้ไหมฮะพี่ลึกคัก
ห้อนกระดกเลย จนว่าสิเป็นวิน
ร้อนกว่าทุกปีนะปีนี้นะ
เนี่ย
เห็นบ่เคยเห็นหลายปีแล้วที่อากาศเป็นยังไง
จนว่าโอ้บ่ไหวบ่ไหวตายนะ
อืม สั่งแอร์คือสิงานชุ่งเลยเนาะงานชุบชุ่นเลยเนาะ
ผมมันมันงานหลายหนาคือว่า
อืม
งานหลาย
สร้างนี่ได้เบิดเนาะ เป็นสร้างอ่ะ เดินฟอกเดินไฟ นี่เราประกอบแล้วนะผมประกอบแล้ว เดี๋ยวรอเทสนะรอเทสนะครับว่าจะฉ่ำแค่ไหนนะครับหลังจากล้างใหม่ โอ้ลมโชยมามีแห้งเหรอ
เพราะว่าก่อน ก่อนสงกรานต์มาดึงเมนตัวนี้ หลังสงกรานต์ มามาเห็ดไฟร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ หลายรอบแล้วเนาะพี่
เป็นปีกว่าแล้วเป็นปี
อืมถ้าผมน่ะจำไม่ได้ จำหน้าสร้างไม่ได้
ผมอยู่นี่เป็นปีกว่าแล้ว
อืม
ไฟอย่างเดียว เป็นช่างประจำแล้ว
ที่งานหลายไปเรื่อยละพี่ ลุงเราพัฒนาไปเรื่อย สร้างขึ้นไหม โอเคนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ เย็นแน่นอนนะครับเย็นแน่นอน